คือถ้าพูดถึงผอ.คนบ้านปากบางรักผอ.มาก คือได้ใจอ่ะผอ.ได้ใจของชาวบ้านไปชาวบ้านได้ใจของผอ.มา ที่เราอยากส่งต่อให้กับลูกของเราให้เด็กรุ่นหลังก็คือถ้าพูดในด้านของศาสนาก็คือประเพณีวัฒนธรรม ของอิสลาม ถ้าถามเรื่องสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราอยากให้อยู่ก็คือคำว่าทะเลของเรา ที่ชุมชนเรามีงานให้ทำ เราก็เลยรณรงค์ตอนนี้คือทั้งทางโรงเรียนและทางชุมชนรณรงค์ในส่วนของการสิ่งที่ได้มากับทะเลคือคำว่าซอกแซกที่ติดมากับอวน ละเอียดกว่านั้นคือการเก็บเปลือกหอยมาและทำให้เป็นอาชีพขึ้นมาให้กับเด็ก สิ่งนี้แหละที่เราพยายามส่งต่อให้โรงเรียนมาทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ลึกกลับเข้าไปในชุมชนว่าชุมชนของเรามีอาชีพอะไรบ้าง
ถือว่าต้องขอบคุณผอ.เลย ที่สามารถจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับชุมชน อะไรที่เป็นเรื่องของศาสนาผอ.จะสนับสนุนหมดเลย เด็กมีอัธยาศัยดี เคารพพูดจาไพเราะกับแขกที่มามันมีคุณสมบัติอะไรนี่คือมันเป็นผลจากการวางโครงสร้างการสอนในโรงเรียน ซึ่งตอบโจทย์มันเป็น จนมันพัฒนาเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเลย
การให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการให้เกียรติ การให้ความไว้วางใจแล้วก็การเชื่อ นะคะ บางทีเรามองว่า ชุมชนจะมาช่วยอะไรเรา ทั้งที่เรารับรู้สภาพว่าชุมชนเป็นชุมชนที่ ฐานะทางเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดี ความรู้อาจจะน้อย ถ้าเรามองแค่มิติตรงนี้เราจะไม่เห็นภาพของการมาหนุนเสริมหรือการมาช่วยเหลือกันเลย แต่ถ้าเรามองในภาพของศักยภาพหรือดูในทุนที่ชุมชนเนี่ยเราก็จะมองเห็น ถ้าเขา มีความเชื่อหรือเขามีความเคร่งครัดในวิถีของการปฏิบัติตนตามวิถีอิสลาม แล้วก็ตั้งโจทย์ไว้ว่าอยากให้ลูกหลานเขาเป็นแบบนี้ โรงเรียนก็ยินดีที่จะเดินในกรอบที่ชุมชนเขาต้องการ เมื่อชุมชนเขาสัมผัสได้ว่าเรามีความจริงใจที่จะดูแลในวิถีของเขา เราไม่ได้มาเปลี่ยนลูกหลานเขา แต่เรามาช่วยกันให้ลูกหลานของเขาเนี่ยเจริญเติบโตในมิติของการให้ความรู้ในเรื่องของวิชาการ พอชุมชนเขาไว้ใจแม้ว่าเราจะต่างศาสนิกเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะเข้ามากับโรงเรียน เขามามีส่วนร่วมตั้งแต่การออกแบบ มาร่วมวางแผนกับโรงเรียน แล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือเขามาร่วม TLC ร่วมประเมินผลกับโรงเรียนว่าในแต่ละกิจกรรมที่เราทำเนี่ย วันนี้มันเป็นยังไง มันมีภาพของความสำเร็จหรือมีภาพอะไรที่เราจะต้องมาคุยกันมากขึ้นเพื่อให้ ครั้งต่อไปมันดีขึ้น ในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราเห็นถึงความเป็นเจ้าของของชุมชนมากขึ้น ว่าเขาคือเจ้าของโรงเรียน แล้วเหมือนโรงเรียนเองเนี่ยก็พูดได้เต็มปากว่านี่คือเป็นโรงเรียนของชุมชน ไม่ใช่เป็นโรงเรียนของใครคนใดคนหนึ่ง โรงเรียนบ้านปากบางนะคะเราเข้าร่วมโครงการ TSQP2 นะคะเป็น TSQP ในรุ่นที่2นะคะในปี 2563 หลังจากนั้นกสศ.ก็ขยายผลจาก TSQP เนี่ยมาเป็น TSQM เราก็อยู่ในโครงการนี้ต่อ ตัว P เนี่ยมันก็คือตัวโปรเจกต์ก็คือทำเป็นโปรเจกต์ทำเป็นครั้งครั้งไปแต่พอมันเป็นตัว M เนี่ยหมายถึงมันเป็นการ movement นั่นหมายถึงว่าการทำงานของโรงเรียนเนี่ยมันต้องเกิดเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นถึงความยั่งยืนได้ตั้งแต่นักเรียนชั้นอนุบาล ชั้นป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยครูทุกคนเกิดการเปลี่ยนแปลงในส่วนมิติของเขาในส่วนห้องเรียนที่เป็นส่วนเล็กของโรงเรียนแล้วในส่วนที่2ก็คือในภาคของชุมชนเองชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนมากขึ้นในส่วนของนักเรียนเองเนี่ยภาพการเปลี่ยนแปลงที่ชัดคือเขากล้าที่จะคิดมากขึ้นกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำเพราะคุณครูไม่ได้ไปปิดกั้นว่าอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันผิดแต่เราจะให้กำลังใจแล้วก็เสริมแรงแล้วก็ปล่อยให้เขามีอิสระในทางความคิด แล้วครูเขาก็ เหมือนกับว่าเปลี่ยน mindset ว่า ครูไม่ใช่คนที่ถูกเสมอหรือครูจะต้องเป็นคนที่กำกับทุกอย่างในห้องเรียนแต่เด็กสามารถที่จะมาบอกได้ว่าวันนี้เขาอยากทำอะไร
รูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านปากบางนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบปกตินะคะ ซึ่งจะเป็นการเรียนการสอนแบบ2เขาเรียกว่า2หลักสูตรนะคะจะเป็นหลักสูตรสามัญกับหลักสูตรศาสนา ค่ะ แต่ว่าในหลักสูตรสามัญเนี่ยด้วยความที่โรงเรียนเข้าร่วมกับ ทางกสศค่ะ ก็คือเป็นโครงการของ TSQP ตอนนั้นนะคะก็จะมีคาบสอนของโครงงานฐานวิจัย มันจะมีบางคาบที่ว่าเรา จะนำแบบขั้นสี่ขั้นเข้ามาเป็นตัวช่วยในบางคาบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีการปรับประยุกต์ในส่วนของ วิธีการสอนนะคะ อย่างเช่นสี่ขั้นก็คือขั้นจิตปัญญาใช่ไหมคะขั้นการให้หลักคิดขั้นปฏิบัติ แล้วก็ขั้น ถอดบทเรียน
แผนสอน4ขั้นเนี่ยเราพัฒนาขึ้นจากการสอนในโครงงานฐานวิจัย เราไปเจอว่าห้องเรียนจริงๆเนี่ยสอนแบบบรรยายแล้วเด็กเบื่อ แล้วเราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นการสอน4ขั้น ขั้นแรกเราคิดว่าที่จำเป็นก็คือขั้นของจิตปัญญาและคุณธรรม ใช่ไหมเพราะว่าการสอนคุณธรรมถ้าเด็กไม่มีสมาธิในคุณธรรมก็ไม่เกิดนะ และหลังจากนั้นเข้าไปสู่ขั้นที่2คือหลักการ ก็คือให้เด็กเนี่ยได้หลักการของความรู้หรือทักษะต่างๆ ที่ครูจะสอนในแผนสอนแต่ละขั้น แล้วก็ในขั้นหลักการนี่ เด็กต้องสามารถจะเชื่อมความรู้เดิมไปเจอความรู้ใหม่ด้วยตนเองพอเด็กได้ความรู้ หมดแล้วเนี่ยก็ไปสู่ขั้นที่3ก็คือเป็นขั้นปฏิบัติหมายถึงเราเอาสถานการณ์จริง ที่เป็นปัญหา ที่เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ความรู้เหล่านั้น มาแก้ปัญหา พอขั้นที่4เนี่ยเราก็ ให้เด็กเนี่ยสะท้อนความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นขั้นที่ทำให้เขาเนี่ย เห็นตัวตนของตัวเองแล้วก็มีความเข้มแข็งขึ้นที่เห็นเนี่ยเด็กมีความสุข ในห้องเรียนแล้วก็เด็กมีความมั่นใจ เพราะว่าเขาคิดด้วยตนเอง แล้วก็ที่เห็นที่คุณครูสะท้อนได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือเมื่อเด็กมีสติและสมาธิ ครูสอนความดีทุกวัน เด็กเปลี่ยนพฤติกรรม เขาจะนิ่งขึ้น แล้วก็เขาจะลุกขึ้นมารับผิดชอบห้องเรียนที่สำคัญก็คือ เขาจะเป็นนักที่จะแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาเขาไม่กลัว หรือว่าไม่จนมุมอ่ะ จะเป็นลักษณะแบบนั้น